ตื่นแล้ว โคตรใหญ่เลย
อุ้ยแดงซ่า ไอแดงซ่า นั่นไง
แม่มันขึ้นด้วย <laughs> ตื้อมีรอยปาก เอาไป ว่านี่รอยอะไรใช่ไหม ถ้ามีรอย
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ภาวนามันคนละข้อแล้วกันแหละ
หายเอายัง
พอแล้วพี่
เดี๋ยว
ผมถ่ายไปแล้ว
ก็ตีอย่างเดียว
นี่ไปซ้ายแล้ว ไอแดงซ่าเลยขึ้นเหมือนแดงซ่าเลย
แดงซ่า ใช่มันนี่แหละ มันอยู่แถวเดิม แต่ถ้าตีสามไม้ไม่มีอาการก็แสดงว่าใช่แม่จิ๊บแม่จิ๊บ โอ้โหแม่ตื่นเลยสายตกน้ำตื่นเลย แม่มันตื่น ตัวใหญ่นะไซส์เดียวกับตะกี้เลย
พ่อเฝ้าหนูตั้งแต่เมื่อวาน
พ่อเป็นคนเจอหนูก่อนนะ
พ่อเจอหนูก่อน
ตัวใหญ่เขียวสีเลย
คนละข้อหัว อาการมาไวแบบนี้ไม่ใช่ละ
โอ้ย ไม่โดนอะ
ถอยหลัง
มาแล้วมาแล้ว ตื่นแล้ว โอ้ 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 สงคราม เฮ้ย ตัวอยู่ ตัวอยู่
โอ้ย ขายเร็วคุ้มดิ ดูกล้องไว้มันไม่โดนหรอก เชื่อพี่ เดี๋ยวนี้ไต่อย่างเดียวเลย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แขนน่ะอยู่ที่
เดี๋ยวตีข้อเดี๋ยวกัดเติมเยอะ ขวา2 เมตรขวา2 เมตรเขียวปีนะ แม่
ไหนวะ
ตรง อันนั้นตรงแม่เลื้อย แม่อยู่ขวาคุณแม่จะขึ้นจีบแล้วทางขวา เอ้ยวิ่งตามมา เห็นไหมเห็นแม่เลื้อยไหม ร่องกลางแหละสวย ตามไม่ทัน ฟ้า เดี๋ยวจิบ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  มาแล้ว ตีไม่ตรงไม่เห็นแม่มันหรอ
ไม่ตรงอะไรแดงแป๊ด
ไม่แม่มันจะแม่วุบแม่ตีเห็นแม่มันเลยแม่มันเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่นะ
อย่าอื้อหลายรอบที่ล่ะ
โอ้ <laughs> ตากล้อง ตัวเล็กว่ะ
ขึ้น ขึ้น ดีซีแอร์ ดีซีแอร์แทงขึ้น
ตัวเล็กนี่หว่า เดี๋ยวนะ มันร้อนอ่ะเดี๋ยว
อะไร
กระดานร้อนจัด
อ๋อกระดานร้อนโอ้ยไต่สุดยอดเลยมันกระดานร้อน
กระดานมันร้อนเอาร้อนจัด นี่เลย
ดูไว้ไต่ดูไว้ดูเข้าไว้ดูเข้าไว้ เอาตากล้องมา
ไปไงอะ
เอาไป รอดแล้วรอ กล้องกับไตรอดแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนิดเดียวเองนะ
ใช่ไหม
ดูดิ
เกือบจริงว่ะ
นี่
ก็ย้ำซะขนาดดีปากไม่ฉีก
โอ้โหดี ทิ้งไปก่อนค่อยเอา
ของใครวะ
กูนะแทงขึ้นโดนอีกแล้วโอ้โห โหนะสุดยอดครับแทงเกิลกบโดดสามเหลี่ยมคิ้ว มีปีกตบน้ำนะครับตัวนี้ต้องยอมครับตีปลาป่ามาเจอปลาข้อก็ต้องจัดอีกนะครับ โอ้มันสุดยอดจริงๆว่าแต่แดดมืดนะ ไม่มืดนะครับ
ไม่ค่อย
เอาเรื่องนะครับแทงเกิลนะครับตัวนี้เป็นสีทองนะครับ อย่างสุด โอ้ยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิม ใช้หลายตัวเนี่ย โคตรทนเลยรอกตัวเนี้ย โอ้ DC Air นะครับ ตัวนี้ ไม่วีดแต่โคตรจี๊ดเลย นี่ DC Air นะครับ กับคันไซโกมาสเตอร์ Sniper Pro นะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ นี่อุปกรณ์ชุดนี้ช่อน ชะโดได้อะช่อนไม่ต้องถาม ยังไงก็ได้ นี่ ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้นะ คุมฟู่ได้ดีมากนะ คุมฟู่ได้ดีมาก ตีง่ายนะครับ ใช้ง่าย ตัวนี้บอกเลย ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับนะนะครับ งบหลักร้อยนะครับ ใช้งาน ถือว่าโอเค ผ่านนะพลให้ผ่าน3ผ่าน <laughs> โอเค ฝากกันด้วยครับ แทงเกิลกับโดดสามเหลี่ยมคิ้วมีปีกฝากด้วยครับ โลไม่ถึง5 โล 5 โล 1เต็มที่เลย
แต่ดูแล้ว4 โล <laughs> นี่ เนี่ยจะพอ ทำไมนะพลไม่ตี2 รอบหรอ
ไม่ครับ
โอ้โหนั่นไงนั่นไงตัวใหญ่มาแล้ว นั่น
ใหญ่ขึ้นจิบตีใส่จิบครับเลย
จีบเขาเลย
เห็นมันขึ้นจิบไหม
เนี่ยตัว มันจีบก่อน
เออมันจิบปุ๊บตีใส่ซัดตั้มเลยไม่โดน
บัว บัว บัว
โอ้ย งัดขึ้นเลย แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจ
เอาไง อู้ใหญ่นะ เฮ้ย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 
เหมือน
เอาไง เอาไหลคอฮะตอนเนี้ย เขียวอ่ะ
ไต่ขอ โอ้ไต่ไม่ให้ตักไม่ยกเลยอะ
หลุดมาก็บ่นไต่เหมือนกันเลยไปเถอะจ้า โอ้โถ
โอ้ไต่ ไต่ขอไต่ขอไต่ขอ มาตากล้องนั่งลงมา
ไต่ไม่ตาก ลงที่ไต่เหมือนเดิมครับ
แทงเกิลนะครับตัวนี้ โอ้โห ใช้สวยอยู่นะ
ล็อกเลยดีๆ
ใช้สวยใช้ดี นะแล้วคนจะไม่ใช้ gripper สามารถแต่ก็แนะนำนะครับ สอดมันจะมีเหงือกเป็น2ชั้นนะชั้นด้านในมันจะแบบ คมมากนะ แทงเกิล กบโดดสามเหลี่ยมคิ้วนี่ตากล้อง นะครับนี่มีคิ้วตรงนี้นะครับมีปีกนะครับไว้ตบหนามนะครับใช้งานได้ดีนะครับงานปลาชะโดปลาป่าปลาจิบนี่ก็ไล่ตีปลาป่ามาแล้วก็มาเจอปลาคอกก็เลยตีนะครับ ก็ปีนี้ไม่ได้เน้นปลาคอกเท่าไหร่แต่ถ้าเจอก็ตีฝากด้วยกับแทงเกิลเนี่ยฮะ ฝากด้วย นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ที่ใช้นะครับตัวนี้เลยแนะนำนะครับ คันนะครับเป็นไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์ โปรนะตัวนี้ weight 10 20ความยาว6ฟุต8นะครับตัวเก่าก็จะ6ฟุต9นะครับก็เส้นคันจะต่างกันแล้วก็มีด้ามนะครับสวยงามแตกต่างกันไปด้วยราคาด้วยนะครับ นี่แนะนำนะครับสำหรับน้าๆที่ชอบตีง่ายๆตีสบายตีลื่นตีง่าย นี่เลยครับ DC Air นะครับไม่วีดแต่จี๊ดแน่นอนฝากด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกปืน8+1นะครับกำลังเบรกอยู่6กิโลนะครับ งัดสบายเลยนะครับฝากด้วยอุปกรณ์ชุดนี้
เท่าไหร่ครับชุดเนี้ยทั้งชุด
ก็
ถึง 2,000 ไหม
ไม่ถึงแล้วครับ ไม่ถึง 2,000 โคตรมันเลย พันนิดๆนะครับใช้งานได้ดีฝากด้วย DC Air นะครับโอเคฝากกันเดี๋ยวก็ ถ่ายรูปสักรูปสองรูปนะครับนะเดี๋ยวก็ มาปล่อยกัน นะครับ แทงเกิล ตัวนี้สุดยอดฝากด้วย
จะรีบวัดไปไหน
มันไม่เมื่อกี้มันวุ้ยแล้ว เดี๋ยวจะไปก่อนหาอยู่
เอ้ย
เอาแล้ว
เอา อุ้ม อุ้ม อุ้ม
เร็วเร็ว ยอมหน่อย ยอมหน่อย อ๋อ ไซโก เอาพาซีรี ไซโก เอาพาซีรี ยาฮู
สวิงไหม
รู้บอกว่า
สองคอเลย
โอ้ยไม่ยอมให้ยกไม่ยอมไม่ยก มาตากล้อง มาดิ ตากล้องก็ขี้เล่นเหลือเกินเดี๋ยวสักพักได้เล่นขี้
ไปมาไม่เต็มเหมือนกันแล้วคนตีกับตากล้องอะ
แทงเกิลเข้าแล้วนะตีป่าป่าเจอคอกก็ จัดสักหน่อยนี่ แทงเกิลนะครับสามเหลี่ยมนะครับท้องเป็นกบท้องเป็นแบบมันมีคิ้วเนี่ยอ่ะท้องโค้งๆหน่อยนะครับเป็นกบสามเหลี่ยมท้องโค้งมีคิ้วเนี่ยนะครับนะ บอกเลยว่า ตกน้ำดี สุดยอดนะครับตัวนี้ เอาจริงๆก็ไม่ได้เจตนาตีเท่าไหร่นะไม่ค่อยนิยมปลาคอกอะไรประมาณนี้ แต่เห็นแล้วมันก็แบบแค่ผ่านๆนะ ตีให้หน่อยเผื่อมันกัดอะไรเงี้ยไม่กี่ไม้ โดนเข้าไป เดี๋ยวปล่อยแล้วใจเย็นลูกพี่ใจเย็น สายปลาโอ้โห โดนเข้าไป แทงเกิลสุดยอดนะครับ นี่คันที่ใช้นี่เลยโหดไหมเมื่อกี้ไซโกมาสเตอร์ไซไนเปอร์ โปรนะครับ10 20แค่นั้นพอเอาอยู่แน่นอนนะครับรอกที่ใช้ดูครับ นี่ ราคาหลักพันนะ แต่มันสุดๆเนี่ยฟิตเทค99 อัลพาซีรีส์นะครับตัวนี้ใช้งานดีนะครับปรับได้ถึง9ระดับนะครับแล้วก็มีปรับด้านในได้อีกนะครับก็ เป็นแม่เหล็กนะครับหน่วงแม่เหล็กนะครับตัวนี้รอบ 6.3 นะครับลูกปืนถึงกับ9+1นะครับก็มีในตัวแล้วก็แขนด้วยนะครับนี่ครับใช้ดีมากฝากด้วยกับชุดนี้นะครับ แทงเกิลสุดยอด แดดร้อนนะครับเอาขึ้นมาแป๊บเดียว ไปเองเลยนะ เร็ว โอเคกินอากาศแล้วพร้อมได้5 4 3ออกเดินทางได้ <laughs>